ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟัง ในเรื่อง <coughs> การตั้งอยู่ของวิญญาณ คือการบังเกิดในภพใหม่ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม เรื่องจิตมโนวิญญาณ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สองร้อยแปดสิบเจ็ด ข้อที่ห้าร้อยสิบหก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าภพ ภพ ดังนี้ ภพย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า อานนท์ ถ้ากรรมมีกรรมธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มี กรรมภพจะพึงปรากฏได้หรือ ไม่พึงปรากฏเลยพระเจ้าข้า อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นผืนนา วิญญาณเป็นพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยชาติชั้นสาม การบังเกิดขึ้น ในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมีรูปธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มี รูปภพจะพึงปรากฏได้หรือ ไม่พึงปรากฏเลยพระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นผืนนา วิญญาณเป็นพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลาง การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมีอรูปธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มีแล้ว อรูปภพจะพึงปรากฏได้หรือ ไม่พึงปรากฏเลยพระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นผืนนา วิญญาณเป็นพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นปราณีต การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ภพย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้